สวัสดีนักผจญภัยทุกท่านครับ นักล่าป่าชายเลนภาคค่ำนะครับวันนี้มากับพานโอ๊ตนะครับ ทีแรกว่าจะไปล่าปลากระเบนกันฝนตกน้ำขุ่นครับ ตามไปดูผลงานกันครับน้ำลงแล้ว ผม เจอแล้วหนึ่งรูนะครับ โอ้ยเดินมาตั้งนานครับมืดพอดียังเจอ เนี่ยครับ กินหอยนางรมไว้ใหม่ๆเลยครับ เป็นปูไซส์นางๆครับไซส์กลาง ให้พานโอ๊ตจัดการนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมปล่อยเป็นหน้าที่พานโอ๊ตนะครับ ตอนคืนจัดแสงยากครับ โอ๊ตบอกตัวน่าจะสวยอยู่ครับ ฝนลงเม็ดเลย หยุดกันไปนานเลยครับด้ามขอเห็ดขึ้นเลยผม เกือบสองเดือนแล้วมั้ง จะออกไปแทงปลากระเบนกันฝนมันตกเลยเข้ามาขุดปูครับ ไม่ธรรมดาใช่ไหมพันโอ๊ต <laughs> คือไปไกล ฝนลงน้ำเม็ดนะครับ ถ่ายแบบนี้ครับมันบังฝนนะ ยังไง เฮ้ย ลึกหายห่วง เดี๋ยวรูยังโตวะ
เจอตัวแล้ว
โอ้ผ่านโอ๊ตลองเจอตัวแล้วครับแม่ฝนมาด้วย
ไปไหนแล้ว
ตัวโตนะ ออกปากรู้ป่ะ ระวังด้วยนะครับตอนคืนดุครับ แบบนี้มันจะหนีบ ท่ามกลางสายฝนเลยครับ ปีนี้ระยองไม่มีหน้าหนาวนะครับมีแต่หน้าร้อนกับหน้าฝน
แหงนอยู่บนเนาะ
<laughs> อยู่เพดานนะ โอ้ยนี่วะโอ้ยโอ้ยสวยงามเลยครับผม เยี่ยมมากครับพันโอ๊ต โชว์นะครับ
ครับ
โอ้ยกำม่วงครับไซส์สวยๆ ครับผมเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ ครับผม พานโอ๊ตเจอไว้อีกแล้วครับไม่ โอ้ยกินหอยไว้ครับนี่ รูมีป่องเลยครับ พานโอ๊ตจัดครับโอ้ยฝนตกครับ ถ่ายยาก ใหญ่ไหมล่ะ
โอ้โห
แขน แขนหลวม
อย่างนี้เลยครับ
เออ ครับถ้ามีละงามแน่ครับ เฮ้ย เปลือกหอยหรืออะไร ไม่อยากจะเจาะนะครับเนื้อมันจะเสียรู แต่ต้องเจาะนะแบบนี้ฮะ
ที่แล้วมีตัวแล้วมันโดน
เออ ใหม่ครับกินเปลือกหอยไปเลย
ทางลื่นเหลือเกินด้วย
เออ
เนี่ย
เออ กินหอยไหมแม่มีตัวเนี่ย วัดดีๆบานโอ๊ต แสงอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับถ่ายตอนคืน
ครับหล่อแต่ตรงนี้เลยหล่อปองเลย
เออ บานโอ๊ตเจาะป่องมันเลยครับ ฝนหนาเม็ดเขาเรื่อยครับ
เจาะปองนะรูไม่เสียแน่
ไม่เสีย ไม่อยากทำลายรูนะครับเรา จะเก็บไว้กินนานๆครับถ้าไม่ทำลายเดี๋ยวมันจะเข้าอีกครับ โอ้ย ลึกหายห่วง ว่าครับตัวโตทำลึกเป็นธรรมดา ดิ่งไงวะ
บิดด้วย
ฮะ
บิดด้วย
นี่ต้องเจาะแล้วพันโอ๊ตอืมเดี๋ยวเราพันโอ๊ตเจาะแป๊บนึงครับ ลึกเอาเรื่องอยู่ครับ พันโอ๊ตลองบิดไปนู่นอีกทีนึงครับ แต่รูยังใหญ่เหมือนเดิม
ใหญ่เหมือนเดิมครับ
โตแน่ครับตัวนี้
โดนตัวแล้ว
โดนตัวเลย เออ
ขอหน่อยขอหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอพันโอ๊ตแป๊บนึงเออ
ผมโดนตัวแล้วครับเก๊
โตไหมนะรู้โตก็ต้องตัวโตแล้วเนาะ มีลุ้นแน่นอนครับชม ตัวนั้นเนี่ยเดี๋ยววะ เสียงมันกล้ามโกงตะมิงไงวะ เออเออเออ แน่นอนจริงๆครับพานเรา นี่ไง ปะ โอ้ ฟังเสียงซะก่อนครับหนีบอยู่แล้วมั้งนะ
มีปะเขี่ย
โอ้
เกาะเพดานอยู่
<laughs> ไม้ตายเกาะเพดานเนี่ยครับ ล้วงไปหนีบโดนเส้นนี่ปวดเป็นปีนะครับแผลนอกหายแต่ ความเจ็บยังอยู่ <laughs> เอาละครับ วังเดอร์ กำไม่มิดนะมั้งนะ <laughs> โอ้ยเนี่ย หนีบเสียงเกลียบเลยฮะ โอ้โตครับ โอ้ย ใจเย็นผ่านโอ๊ต ค่อยครับ โอ้ย วางมันหนีบเหล็กดังเกลียบนะครับอะไรกันนิ้วนิ่มๆนะครับ กระดูกแตกนะครับ ฝังรูแล้วมั้งน่ะฮะ
ไหวครับ
หรือหันหน้าสู้ อะไร หันหน้าทู่ก็ล้วงมือลงไปคุณผู้ชมนึกสภาพเอาแล้วครับ
อยู่ครับ
ใจเย็น จะเอาอะไร
อยู่แล้วหนีบอยู่
วางกล้ามเด้อ เสาะอีกหน่อยอะ วาง ผมเดี๋ยวรอพานโอ๊ตเสาะแป๊บหนึ่งครับ <laughs> นิดหนึ่งครับเดี๋ยวพานโอ๊ตบอกล้วงเลยครับ ปูมตัวโตต้องระวังนะ บางตัวก็เอาง่ายบางตัวก็เอายากครับ แต่เราดูตัวนี้กันครับ ถึงไหมนะ เอาละครับมาลุ้นกันครับ ยังไง ระวังด้วยพานโอ๊ต นี่ครับดูท่าซะก่อน หูทิ่มดินฮะ
อืมแย่กับมันนี่กล้ามาดี
<laughs> โตไหมล่ะ
โตอยู่ครับ
ครับโอ้ยใจหายวาบแล้วครับแย่เข้าไปในกล้าม ความไวต้องมีเหมือนกันนะครับ
แย่ไว้กลางกามเลยดีถักทัน กำลังหนีบเลย
ครับผม จะมีครึ่งโลมั้งเนี่ยเสียงเหรอ เอาละครับ <laughs> ขอด้วยมือด้วยครับ ระวัง
กามโตมันจะเล่นครับ
<laughs> กล้ามโตไม่ใช่เล่นครับโกงสมิงแน่นอนใช่ไหม ใจเย็น เหมือนจะมาแล้วไม่ใช่ปะ จัดแสงไม่ค่อยถูกนะครับบางทีดูยากนิดนึง ตามตัวข้อมือได้ไหม
ขีดตีขีดได้ครับ
<laughs> ไม่ครับโอ้ย โอ้ เอาเรื่องอยู่ครับไซส์ใหญ่อยู่ สามสี่ขีดนะกลางทางใหญ่ครับ โอ้ย กล้ามม่วงบ่พันโอ๊ต
ห่วงครับ
ให้พันโอ๊ตล้างน้ำไปดูมันปล่อยคอก่อนครับ โอ้ย หนีบหนีบเหล็กยังไม่อยากปล่อยนะครับถ้าหนีบนิ้วนึกสภาพดูนะครับเฮ้ยกล้ามระวังนะเว้ย เออ ใหญ่อยู่ครับล้างน้ำดูหน่อยพันโอ๊ต โอ้โห สุดยอดครับแบบนี้ไม่ขี้เกียจขุดเลยครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ นี่ครับคุณผู้ชม รอยตีนฟ้องนะครับนี่ ดูลากอันนี้ครับ
ดูรูครับ
<laughs>
เบลอเลยครับ
พันโอ๊ตตาดีจริงๆครับเดี๋ยวพันโอ๊ตจัดเลยครับผมว่าอยู่ตื้นๆเนี่ยตัวงามนะครับนี่
เช็คของก่อน
อืม ตื้นนึกไม่โอ้ โอ้ย โดนหอยนางรม
ของโดนหอยครับ
ว่าตื้นไม่ตื้นอีกแล้วมั้งเนี่ยฮะ ไม่น่าจะลึกก็ลอง โอ้
เจาะครับ
โอ้โตนะเนี่ย
เจาะครับ
ครับลองดูแขนหลวมหรือเปล่า เดี๋ยวรอพันโอ๊ตเจาะแป๊บนึงครับ พันโอ๊ตเจาะถึงแล้วนะครับ พอดีฝนลงเม็ดอีกแล้วโอ้ย จะเดือนธันวาแล้วฝนยังตกไม่หยุดอยู่นะครับ ใช่ไหมน่ะ โอ้ย
เจาะครับ
แน่นปักอยู่ไฟสวยอยู่ครับปูม่วงวะ
ม่วงครับ
โอ้ สุดยอดอีกแล้วครับผมกลางสายฝนเลย เดี๋ยวไปกันต่อครับ
ไปครับ
ไม่รู้ปูดำหรือปูใบกันแน่ครับ ผ่านโอ๊ตเจออยู่ในร่องน้ำครับ เมื่อกี้แยงไว้งูตัวใหญ่มากครับไม่ได้ถ่าย
ใบครับ
ใบเหรอดูโอ้ยจับไปดูหน่อยผ่านโอ๊ตเฮ้ย ปูใบตัวนี้โตปูดำอีกมั้งนะฮะ ใบยักษ์ครับเดี๋ยวพันโอ๊ตล้างน้ำดูหน่อย โอ้ย โอ้ย ครับผม โอ้ยใบยักษ์ครับงามจริงๆครับผมโอเคครับ ผลงานครับนี่ล้างตัวแล้วนี่ครับพันโอ๊ตจัดไปหลายตัวเลยครับผม พันโอ๊ตยกโชว์นะครับอืม
ครับ
ครับ ห้าหกแต้มนะมั้งเนาะ
ครับผม
ครับ คลิปนี้คงจะตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับไม่ได้ตั้งใจมาหากะจะไปแทงปลากระเบนแต่น้ำไม่ดีครับเลยมาหาปูกันเดี๋ยวไว้รอดูคลิปต่อไปครับขอบคุณทุกการติดตามและรับชมครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ